สวัสดีครับผมเชษฐ์ดินครับ
ผมมิสเตอร์ปองพินิจพลขันนะครับต้อนรับแฟนมวยทั่วโลกนะครับเข้าชมการถ่ายทอดสดศึกเชฟบุญธรรมครับผลงานของเชฟบุญธรรมภาคโพคุณสมชายรุ่งบวรวงศ์พร้อมทีมงานครับ
ครับวันนี้เราจัดเป็นสัปดาห์ที่ 3 นัดที่ 5 แล้วนะครับเราจะพบกันตรงนี้เป็นประจำนะครับทุกวันจันทร์และวันพุธนะครับโดยวันจันทร์เราก็จะเริ่มตั้งแต่เวลา 19 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ
ครับแล้วก็เวลา 20:30 น.นะครับเข้าสู่การถ่ายทอดสดทางททบ 5 HD1 นะครับเว้นวันจันทร์วันเดียวครับที่จะเข้าตอน 3 ทุ่มนอกจากนั้นนะครับอังคารพุธพฤหัสศุกร์ตามโครงการมวยเด็ด 7 วันของททบ 5 ก็จะเริ่มถ่ายทอดสดเวลา 20:30 น.เป็นต้นไปครับวันนี้
ครับ
8 คู่ในการถ่ายทอดสดนะครับต้องบอกว่าเข้มข้นครับเปิดหัวด้วยมวยสุดยอดไอแอดระดับประเทศเคยแพ้ชนะกันมาแล้ว1ครั้งที่นี่ครับวันนี้ล้างตาครับอีคิวซังอัจฉริยะประดิษฐ์นะครับวันนี้จะเจอกับพลอยอภิชาติ muay thai ยิมคู่ที่2มาดูศรณรงค์โรงเรียนสามโคกเจอกับแซมซั่นสิงห์บัลลังก์ทอง เดินทางมาถึงมวยคู่ที่2ในการถ่ายทอดสดนะครับนักชกมุมแดงจากปทุมธานีขอเสียงปรบมือให้กับศรณรงค์โรงเรียนสามโคก น้ำเงินครับจากบุรีรัมย์แซมซั่นสิงห์บัลลังก์ทอง กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีในคู่นี้กรรมการอรุชารามันทองอู่ ให้คะแนน3ท่านมีพงศักดิ์แป้นละม่อมจิรศิลป์ศิลาลสกุลและเกรียงไกลน้อยเกิด
คู่ที่2ครับ ศรณรงค์โรงเรียนสามโคก เจอกับแซมซั่นสิงห์บัลลังก์ทองครับ ศรณรงค์ครับ อายุ15ปีชกมา19ครั้ง ชนะ15แพ้3เสมอ1นักชกจากจังหวัดปทุมธานีครับ ฟอร์มหลังก็มีชนะยอดกุมารชนะวันมีโชคชนะน็อกไทยแลนด์เล็กยก3แล้วมาแพ้คะแนนไก่ชนครับ ส่วนคนนี้ครับ แซมซั่นสิงห์บัลลังก์ทอง40ครั้งชนะ32แพ้8นักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์ครับ มาชกแทนชอลิ้วเฮียงนะครับ ฟอร์มหลังครับสวยงามมากครับชนะมา3ไฟต์ติดชนะหลักหายลั่นศรีนครชนะปืนกลสรัตนารุ่งโรจน์และล่าสุดชนะคะแนนศรีคูณเล็กศิษย์นายกชนที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ขอบคุณอิงโคเครื่องมือคุณภาพเคียงข้างทุกงานช่างนำเข้าและจัดจำหน่ายโดยบริษัท All Tool and Equipment จำกัดทั้งเครื่องมือไฟฟ้าเครื่องมือช่างอุปกรณ์ safety และอุปกรณ์งานช่างทุกชนิดโทรศัพท์ 0660973784 ร้านอาหารญี่ปุ่นระดับพรีเมียมฮอนโมโนซูชิมีทั้งหมด 8 สาขาได้แก่สาขาทองหล่อซอย สาขาเมกะบางนาชั้น 1 โซนฟุตวอล์กสาขาสยามพารากอนชั้น G และชั้น 4 ครับสาขาเซ็นทรัลพระราม 9 สาขาเซ็นทรัลชิดลมชั้น 3 สาขาเซ็นทรัลเวิลด์ชั้น 7 และสาขาเซ็นทรัลบางนาชั้น 5 กาแฟสอมวยไทยรสชาติเข้มข้นเตะปากสนใจโทร 0947891419 และพบกับงานสมานแฟร์ 2564 สินค้าในเครือสมานบิสเนสกรุ๊ปนะครับลดราคา 40-80% ครับตั้งแต่วันที่ 31 มีนาคมถึง 4 เมษายนณตลาดน้ำสำเพ็ง 2
คู่ที่2นะครับ ศรณรงค์โรงเรียนสามโคกกับแซมซั่นสิงห์บัลลังก์ทอง แซมซั่นดูจะได้เปรียบรูปร่างนะครับ มาชกแทนชอลิ้วเฮียงครับ ฟอร์มสดครับชนะมา3ครั้งติดต่อกันส่วนฝ่ายแดงก็ชนะมา 3-4 ครั้ง มาสะดุดอยู่เพียงแค่ครั้งเดียว ถือว่าเป็นนักชกรุ่นใหม่ครับที่น่าจับตามองครับ คู่แรกคิวซังกับพลอยอภิชาติก็ซัดกันมันหยดเลยครับเป็นมวยเด็กๆอนาคตของเรานะครับ คู่นี้ก็ ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ
มวยคู่นี้ชก2นาทีพัก2นาทีนะครับ อย่าลืมนะครับ3ทุ่มถึง5ทุ่มครับวันนี้ครับททบ5 HD1 กฎหมายเลข1ครับถ่ายทอดสด เปิดหัวด้วยโชคนำทรัพย์สอธนาเพชรเจอกับเด็ดเดี่ยวสอกลิ่นมี บุญหลายอิงโคไทยแลนด์พบซุปเปอร์นิวนนแดงยิม ยอดดวงใจทีเด็ด99เจอกับอีสานใต้เอกวรลักษาหรือว่าอีสานใต้ศิษย์เชฟบุญธรรม และทะเลทองสอธนาเพชรครับเจอกับขุนศึกศิษย์เชฟบุญธรรมครับเป็นคู่เอกของรายการ
ตามโครงการมวยเด็ด7วันนะครับวันจันทร์อยู่ที่เวทีมวยรังสิต3ทุ่มถึง5ทุ่มนะครับกับศึกเชฟบุญธรรม ส่วนวันอังคารก็ไปกันที่เวทีมวยลุมพินีครับ2ทุ่มครึ่งถึง4ทุ่มครึ่ง พรุ่งนี้เป็นผลงานของโปรโมเตอร์ชุนเกียรติเพชร วันพุธกลับมาที่เวทีมวยรังสิตครับศึกเชฟบุญธรรมครับ2ทุ่มครึ่งถึง4ทุ่มครึ่ง วันพฤหัสบดีก็เป็นศึกเพชรยินดีครับอยู่กันที่เวทีมวยรังสิต2ทุ่มครึ่งถึง4ทุ่มครึ่ง ส่วนวันศุกร์ข้ามไปที่เวทีลุมพินีอีกครั้งหนึ่งศึกลุมพินีพิทักษ์ธรรมครับ ก็จัดเอาไว้น่าติดตามครับในวันศุกร์นี้ เสกสรรกับเพชรมหาชนครับเป็นคู่เอกของรายการและวันเสาร์ อยู่กันที่เวทีลุมพินีครับบ่าย2ถึงบ่าย4โมงครับจัดโดยโปรโมเตอร์ชุนเกียรติเพชร และปิดท้ายวันอาทิตย์ครับ ศึกเพชรนินครับโอ้โห ศอกขวาร่วงเลยครับคากตาค้างเลยครับ เหงื่อยังไม่ทันซึมครับนี่น่าจะวอร์มมาก่อนโอ้โหเต็มเต็มเลยครับศอกขวาครับ
โอ้จบเร็วครับ โอ้โหสุดๆเลยครับ แซมซั่นสิงห์บัลลังก์ทองครับ กรรมการอรุชาชูมือขึ้นฟ้าครับ ดูภาพช้าครับ แข้งขวาครับ นี่ก็โดนปลายเท้าโดนปลายคางนะครับโอ้ยครับตั้งแขนครับตั้งแขนเอาไว้แล้วก็สับศอกขวาเต็มกระโดงคางครับเนี่ยครับแข้งขวานี่นำไปก่อนครับ มึนแล้วนะครับแข้งขวานี้แล้วก็ศอกขวานี่โอ้โหมัน จุดหลอมรวมประสาทเลยครับตรงนั้นครับเนี่ยครับแข้งขวานี่โดนปลายคางก่อนครับ แล้วก็กดแขนเอาไว้ครับกดแขนเอาไว้สะบัดศอกขวาครับโอ้โห นี่เล่นตามตำราเลยครับเรียบร้อยครับจบที่ยกแรกเท่านั้นเองครับยินดีกับผู้ชนะเป็นกำลังใจผู้แพ้นะครับ พักก่อนครับเดี๋ยวกลับมา